นี้เป็นวันพระ เพราะว่าวันพระนี่ เราถูกหลงลืมกันไป จนกระทั่งไม่มีใครเขาสนใจเลยหรือให้ความสำคัญมากเพียงพอเหมือนบรรพบุรุษของเรา แต่ในยุคของเราเนี่ยเรามาเกิด เพื่อมาสร้างบารมีมาเป็นต้นบุญต้นแบบมาเป็นแสงสว่างต่อเพื่อนมนุษย์ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องจุดประทีปนี้เอาไว้เป็นเครื่อง เตือนใจให้ผู้ที่ผ่านไปมาเนี่ยเขาได้ระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยนึกถึงว่าวันนี้เป็นวันพระควรจะทำแต่สิ่งที่เป็นกุศลธรรมพอพอเขาเห็นแล้วเขาคงจะถามเราว่าเอ๊ะ มีอะไรเหรอทำไมถึงจุด เราก็จะได้อธิบายให้เขาฟังและอีกประการหนึ่ง อยากให้บ้านเมืองเรามันสว่างนะเพราะดูเหมือนว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย สิ่งที่ผิดๆเนี่ยกำลังจะทำให้มันถูกต้อง หลวงพ่อดูแล้วก็สลดใจเนี่ย มันถึงเวลาที่เราจะไปชักชวนกันมาถอยหลังลงคลองกันเถอะถอยหลังเข้าคลองแต่เป็นคลองธรรม คือความถูกต้องดีงามที่บรรพบุรุษของเราได้ประพฤติสืบทอดกันมา เดี๋ยวนี้มันจะสูญหายกันไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย พอถึงวันพระนะจ๊ะไม่ว่าวันพระเล็กวันพระใหญ่เนี่ย ไปจุดประทีปเอาดวงเล็กๆจุดเอาที่ไม่ต้องลงทุนสูงนะจ๊ะมาจุดเอาไว้ พอที่จะเป็นเครื่องหมายและเป็นสัญลักษณ์ให้เขาเห็นว่าเอาวันนี้วันพระ